วิธีต่อก็คือเอา N neutral เนี่ย ก็เอาสายไฟที่มันเป็น neutral รวมกับสาย neutral ของมอเตอร์ต่อเข้าไปด้วยกันที่ช่องแรกตรงนี้ สายช่องต่อไปก็คือสาย live เป็นตัว L นะครับสายที่มีไฟนะ ต่อไปก็คือสายขึ้นลงอันนี้เป็นสีน้ำตาลกับสีดำสลับกันได้เพราะว่าถ้าเกิดมันผิดเดี๋ยวเราไปสลับในโปรแกรมเอา นะครับโอเค พอเราต่อสายเสร็จปุ๊บเราจ่ายไฟเข้านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ต่อไปพอเราต่อเสร็จนะครับ หน้าตาตัว wall switch มันจะเป็นแบบนี้ คือจะเป็น wall switch ตัวไหนก็ได้ตัวใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้นะ
ครับ
ขั้นตอนการจูนนะครับให้กดขึ้นกับลงพร้อมกัน นะครับกดค้างไว้ ตัวทำงานละ
ประตู detect
อันนี้แสดงว่าจูนเข้าไปละ ขั้นตอนนี้คือภายใน2นาทีเนี่ยมันจะรับสัญญาณเช็คทิศทางก่อนเรามาเช็คทิศทางก่อนก็คือเรากดขึ้นดู มันสลับด้านกดลงมันขึ้นเราก็สลับทิศทางให้เสร็จก่อนโดยการกดปุ่ม
อันนี้คือ
stop อยู่ตรงกลางนี่แหละกดค้างไว้ ข้อสังเกตนะครับ ถ้ามันอยู่ในโหมดเช็คทิศทางนะ กดขึ้นแล้วปล่อยมันจะหยุดนะครับหรือกดลงแล้วปล่อยเนี่ยมันจะหยุดพอเรากดขึ้นทิศทางมันขึ้นถูกแล้วนะครับให้เราหันหลังมากดค้างไว้จนมอเตอร์มัน feedback นะ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนการ prox ละ พอมันเสร็จขั้นตอนแล้วเนี่ยเรา test ก็คือกดขึ้นทีเดียวมันจะขึ้นยาวแล้วทีนี้นะครับ หรือกดลงทีเดียวมันก็จะลงยาวละ ขั้นตอนการ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องตั้ง limit ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่
ให้เป๊ะก่อน
ใช่
โอเค
ไม่ limit อะทำตอนขั้นตอนนี้ได้
ตั้งตอนนี้ได้
คือ ใช่เราเอาลงมาจนสุด
สุดแล้วก็ตั้ง
ใช่แล้วก็
ขึ้นจนสุดแล้วก็ตั้ง
ไอ้ขึ้นเนี่ยมันถ้าเป็นตัว Sentio เนี่ยมันไม่สามารถ ตั้งตอนขึ้นได้ก็คือมันจะตั้งตอนลง แต่ว่าเราก็ test เอาว่าตอนมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นถึงตรงไหน
ครับ
และ เราต้องปรับขึ้นอีกมากน้อยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรา Keyring นะครับ ตัวนี้ ตรงท้ายมอเตอร์ตรงท้ายรีโมทเนี่ยให้เอาไขควงงัดไฟจิ้มเข้าไปแล้วงัดออกมานะครับพองัดออกมาก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้ตัวรีโมทข้างในนะครับ
โฟกัสว่ะ
ทีนี้เวลาจูนเนี่ยจะเวลาจูนรีโมทข้างในเนี่ย ให้กดปุ่ม prox ที่ตัวนี้ก่อน
เหมือนเดิม
ครับกดค้างไว้ให้มันทำงานก่อน พอมันทำงานปล่อยมือนะครับ หันหลังมาฝั่งที่มันเป็นฐานรีโมทนะกดทีเดียวนะครับทีเดียวนะ ไฟมันจะติดอย่างนี้ติดช้าๆนะครับถ้าติดเร็วกว่านี้คือผิดนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มหน้าค้างไว้ปุ่มที่เราจะใช้งานปุ่มบนหรือปุ่มล่างนะ ตัวอย่างผมกดปุ่มบนค้างไว้นะดับไปแล้วเอาใหม่กดทีเดียวนะครับค้างไว้ไฟกระพริบ กดปุ่มบนค้างไว้ มอเตอร์ก็จะ feedback เสร็จแล้วก็คือรีโมทตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ test ทำงาน สามารถ สั่ง prox จากตัวเล็กไปหาตัวเล็กได้วิธีการสั่ง prox จากตัวเล็กก็เหมือนกันครับทำเหมือนจูนเลย กดข้างหลังทีนึงนะครับ พอไฟกระพริบกดข้างหน้าค้างไว้ พอมันรับสัญญาณแล้วนะครับ ตัวใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ยังไม่ทำงานนะ กดดูนะครับไม่ทำงานนะกดข้างหลังทีหนึ่ง ทีหนึ่ง พอไฟกระพริบแล้วกดข้างหน้าค้าง อันนี้คือรับรีโมทตัวใหม่ละ ใช้งานได้ละ โอเคต่อไปวิธีการ ลบนะครับ ลบมี2แบบ reset เลยก็คือเป็นค่าโรงงานเลยไม่รับรีโมทอะไรสักตัวเลยกับลบเฉพาะตัวอย่างตอนนี้ผมจะลบตัว wall switch ดูนะครับ กดขึ้นก็ทำงานกดลงก็ทำงานนะครับวิธีการลบเราจะสั่ง prox จากตัวเล็กนะครับโดยการ ทำเหมือนจูนเมื่อกี้ครับกดทีเดียวกระพริบ กดปุ่มบนค้างไว้ พอมันทำงานแล้ว หันข้างหลังมา prox เสร็จแล้วครับตอนนี้ ตัวนี้จะไม่ทำงาน แต่ตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่ ตัวนี้ยังทำงานอยู่ โอเค เหมือนกันถ้าจะสั่ง prox วิธีการ prox เนี่ยก็คือถ้าเกิดตัวที่ยังไม่เคย prox เวลา prox เข้าไปมันจะเป็นการจูนรีโมทเข้าไปแต่ถ้าเกิดทำซ้ำ
ครับ
มันจะเป็นการลบรีโมท
ครับ
โอเค ทีนี้ เดี๋ยวผมจูนตัวนี้เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะ
อันนี้คือลบตัว wall switch ละแต่ว่าตัว
ตัวนี้ wall switch ลบละไม่ใช่ ไม่ทำงานละ
ทีนี้รีโมทตัวเล็ก
รีโมทตัวเล็กก็ลบเหมือนกัน
ตอนนี้ลบแล้ว
ตัวนี้ทำงานอยู่
ตัวเล็กยังทำงานอยู่
ตัวนี้ทำงานอยู่นะ ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ก็ทำงาน ทีนี้ผมจะลบตัวนี้ ก็ทำเหมือนกันกด prox หนึ่งที กดปุ่มบนค้างไว้ พอรับสัญญาณแล้วกด prox หนึ่งที กดปุ่มบนค้างไว้ โอเคตัวนี้คือตัวที่เราไม่ได้ลบทำงานครับ ทีนี้วิธีการ reset นะครับผมแนะนำให้ reset จากตัวนี้มันจะง่ายกว่า แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้เราลบไปละมันไม่ทำงานนะครับตอนนี้เราก็จูนเข้าไปเหมือนเดิมครับ สั่งจูนเหมือนเดิม สั่งจูนเหมือนเดิมนะครับ โอเคจูนเข้าแล้ว ทำงานแล้วนะครับ วิธี reset เนี่ย ให้ใช้พวกที่มันเป็น3ปุ่มอย่างนี้จะ reset ง่ายกว่านะครับ วิธี reset ก็คือกดข้างหลังค้างไว้ให้มอเตอร์ทำงานนะ ทำงานแล้วนะครับหันข้างหน้ามากดขึ้นกับลงพร้อมกัน ทำงานแล้ว กดข้างหลังอีกทีนึง นี่คือขั้นตอนการทำ reset ก็คือกลับค่าโรงงานแล้ว รีโมทที่มีทุกตัวจะใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ที่เคยใช้ได้เมื่อกี้
ก็จะใช้ไม่ได้
ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ติดแล้วตัวนี้ที่ใช้ได้เมื่อกี้ก็จะไม่ติดแล้ว นะครับ โอเค เราจะลองจูนตัวนี้เข้าไปเป็นตัวแรกนะครับ
ใช้ตัวเล็กจูนเข้าเป็นตัวแรก
ใช่วิธีการจูนตัวเล็กเข้าไปเป็นตัวแรกเนี่ย กดข้างหลัง2ที
กด2ที
กด2ทีนะครับเร็วๆนะ
ติ๊กติ๊ก double click
ไฟมันจะติดค้างไฟมันจะกระพริบเร็วกว่าเดิมเอาใหม่
กระพริบรัว
กดทีเดียวกระพริบช้านะครับ
กระพริบช้า
กดอีกทีนึงกระพริบเร็ว
ครับ
กดอีกทีนึงติดค้าง
ครับ
นะครับเอาใหม่เราติดเรากดให้2ทีให้มันกระพริบเร็ว เสร็จแล้วกดปุ่มบนค้างไว้ อันนี้คือเข้าแล้วแต่ทีนี้เราเช็คทิศทางไม่ได้เพราะมันเป็นตัวเล็ก
ครับ วัน วัน วันกดเขาเรียกอะไร
มันเป็นวันคีนะครับวัน
วันคีอ่ะ
ทีนี้ สมมุติว่าเราต่อถูกด้านแล้ว
ครับ
วิธีการฮอกก็คือยืนยันของมันก็คือเหมือนกันครับกดข้างหลังทีนึงให้ไฟติดช้านะแล้วกดหน้าค้างไว้ เสร็จละ test ดูมันก็จะขึ้นยาว test ดูนะครับก็จะลงยาว ทีนี้ เราก็จะมาจูนใส่ตัวนี้
ครับ
ก็เหมือนกันครับวิธีจูนก็กดทีนึงไฟติดกระพริบกดอีกทีนึง ให้มันทำงานก่อนทำงานเสร็จปุ๊บกดจูนตรงนี้หรือกดฮอกตรงนี้ ทีนี้ก็ใช้งานได้ปกติละ ทีเนี้ยพอมันผิดด้านเนี่ยเราก็ต้อง reset แล้วทำใหม่
เหมือนเดิม
นะครับ
ถ้ามันกลับด้าน
คือแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกเพราะว่าถ้ามันกลับด้านเราจะสามารถกลับจากตัวนี้ได้เลย
ให้ใช้ตัว อ๋อให้ใช้ตัว wall switch เป็นตัวเมนดีกว่า
ใช่ ใช่ แค่นี้แหละครับเรียบร้อยแล้ว